คุณใช้แชมพูสระขนสูตรอะไรคะ
สุดเลียวอยู่แล้วฮะ
แปลว่าไม่ชอบอาบน้ำ
ไม่ชอบอาบฮะ
ให้คะแนนหน่อยอาบน้ำ
ห้าทับสิบ
อาบที่ร้าน
สองทับสิบกลัวคนแปลกหน้าฮะ
ไดร์เป่าผม
เต็มสิบ
จริงเหรอ
เต็มสิบหักหมดกลัวเสียงฮะ
งั้นมาลองใช้นี่ดู ตู้เป่าขนสัตว์เลี้ยงที่ฮิตมาก ๆ ตอนนี้ HOMERUNPET Pet Dryer รุ่น พี ดี หนึ่งสามห้า
น่าสนใจมากเลยฮะ งั้นจะลองอาบแล้วใช้ดูนะ กว้างจัง
ใช่แล้วล่ะ ภายในจุได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ลิตร ใส่แมวเข้าไปพร้อมกัน สอง ตัวได้ ลมอุ่นสบายไร้เสียงรบกวน แห้งไวใน สามสิบ นาที มีแผ่นกรองด้านหน้าป้องกันขนปลิว เคลื่อนย้ายง่ายด้วยล้อ แสงไฟละมุนตาอ่อนโยนต่อสัตว์เลี้ยง ปลอดภัยวางใจได้ด้วยเซ็นเซอร์ควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะ เอ็น ที ซี สี่ ชุดตรวจวัดอุณหภูมิ สิบ ครั้งต่อวินาที และเซ็นเซอร์ทำอุณหภูมิ พี ที ซี สอง ชุด ช่วยเพิ่มอุณหภูมิอย่างรวดเร็วถึง ยี่สิบ องศาได้ใน สอง นาที แม้พื้นที่จะกว้างขวางแบบนี้
อ่าสบายตัวจังเลยฮะ เอาเป่าเสร็จแล้วเหรอ งั้นฟูขอนอนต่อเลยนะฮะ
ได้เลยกังฟู พอใช้เสร็จแล้วก็กลายเป็นห้องนอนส่วนตัวได้ต่อ สบายสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ ถ้างั้นก็ฝันดีนะ สำหรับใครที่สนใจสามารถกดสั่งซื้อได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้ หรือเข้าไปที่แอปส้ม ไปที่ร้านค้า HOMERUNPET เขามีอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงสุดไฮเทคอีกมากมายเลยล่ะ